เราจะมาลองโดนัทพริกกันจากแบรนด์นี้ อันนี้ซื้อที่เฉิงตูประเทศจีนนะคะแบบโดนัทพริกอย่างนี้เลย แบบเขาบอกว่าเป็น special edition เฉพาะที่เฉิงตูจากแบรนด์ Circle Circle and Circle ใครมาเฉิงตูอยากรู้ว่ารสชาติยังไงต้องมาลองด้วยตัวเองนะคะ เราก็ไม่เคยลองเหมือนกันอันนี้ก็ลองครั้งแรกลองให้ดู เดี๋ยวดูความพริกนี้นั้น รสชาติแบบหม่าล่ามากทำใจกินไม่ได้ โอเค โชคดีที่มีนม เผ็ดเผ็ดมาก แต่ข้างในเป็นไส้หมูหยองเห็นไหม มันก็เลยแบบรสชาติมันก็เลยแบบเข้ากันได้ดี มันเข้ากันได้ดีมากๆ เป็นเหมือนขนมปังพริกเผาหมูหยองบ้านเรา แต่อันนี้เป็นขนมโดนัทหมูหยองหม่าล่า เฮ้ยไอเดียดีแบบไอเดียดีมากแบบข้างในเป็นหมูหยอง ข้างบนเป็นพริกหม่าล่า เผ็ดมาก อร่อยอะ เผ็ดอะ อร่อย เป็นโดนัทที่รู้สึกว่ากินให้หมดยากที่สุดแต่ว่าที่กินค่ะ อ๋อ เผ็ดจนน้ำลายยืดเลยที่สุด ไม่ไหวว่ะ ไม่ไหว สรุปว่าอร่อย เผ็ดแบบคนที่ชอบกินเผ็ดอร่อยมาก แต่ต้องกินกับนมกินเพียวๆสำหรับเราไม่ไหวเผ็ดเผ็ดเผ็ดเกินไปถ้าเป็นซุปอะมันอีกเรื่องหนึ่งนะแต่อันนี้มันเป็นขนมปังมันเผ็ดแบบโอ๊ยเผ็ดโอเคถ้าใครได้มาเฉิงตูอยากลองต้องลองนะคะแบรนด์ Circle and Circle เราซื้ออยู่แถวๆไอเอนี้อย่าลืมกดหัวใจเป็นกำลังใจให้พลอยแล้วก็คอมเมนต์ไลค์แชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะติ๊งติ๊งติ๊งตรงนี้โอเคบ๊ายบายแล้วเจอกันใหม่ค่ะ